สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ดีใจด้วยนะคะ ดีใจกับ FC นะคะ FC ทุกท่านเนาะ ส่วนสูตรล้านก็ขออภัยเลยนะคะ เจ้าแม่ก็ขออภัยเลยนะคะ ตายนะคะ ส่วนเลขไหลนะคะ ดีใจกับทุกท่านด้วยนะคะ ที่เชื่อเลขไหลของทางช่องเนาะ เป็นเลขไหลประจำเดือนนะคะ เลขไหลประจำเดือน แต่ละเดือนแอดจะมีเลขไหลให้ ถามว่าแอดเลขไหลจะเปลี่ยนไหม เปลี่ยนค่ะ ยังไงก็เปลี่ยน เข้ามาติดตามได้เรื่อยๆ เลยนะคะ เข้ามาดูได้เรื่อยๆ ค่ะ ใช้ได้ตลอด แอดแบ่งปันฟรีนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ เข้ามาดูเรื่อยๆ ค่ะ อัปเดตตลอดนะคะ มันจะเปลี่ยนประมาณกลางๆ เดือนค่ะ กลางๆ เดือน หรือจะประมาณวันที่ 5 เพราะว่าเลขไหลของแอดนะคะ 504 เนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อ้าว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ วันนี้นะคะ แอดก็จะสรุปนะคะ ว่ามีสูตรไหนเข้าบ้าง สูตรไหนหลุดบ้างนะคะ เลขดับดับอยู่ไหมนะคะ แล้วก็เลขไหลของเรายังจะใช้ แอดยังจะใช้ต่อไหมนะคะ หรือว่าจะยังไงนะคะ เดี๋ยวแอดจะแจ้งในคลิปนี้ล่ะค่ะ ทุกคนจะแจ้งในคลิปนี้นะคะ ส่วนสูตรไหนไม่เข้านะคะ แอดก็จะเอาให้ดูนะคะ เอาให้ดู เอาให้ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นตัวอย่าง งวดหน้าจะได้หมานได้เฮงได้ปังนะคะ ทุกสูตรทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ แอดเน้นและย้ำนะคะ ว่ามีเข้ามีหลุดให้ดูเป็นแนวทาง ให้เราใช้สติเยอะๆ เอาไปพินิจ เอาไปพิจารณา แล้วเอาไปวิเคราะห์นะคะ เพราะว่าสูตรที่แอดทำให้ดูนะคะ สูตรที่แอดทำให้ดูทุกๆ สูตรที่ลงไปนะคะ คือให้ทุกคนเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์นะคะ แล้วก็สถิติ ใครว่าสถิติหวยไม่สำคัญนี่ไม่ใช่เลยนะคะ สถิติหวยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ ของหวยลาวพัฒนานะคะ ต้องดูค่ะ ต้องดูแล้วเราต้องศึกษาไปด้วยนะคะ แล้วเราจะถูกหวยเกือบทุกงวดทุกคน เราต้องขวนขวายด้วยค่ะ หาข้อมูลหาความรู้ตัวเองด้วยนะคะ ใครว่าสถิติไม่สำคัญนี่ไม่ได้นะคะ ผลหวยออกมาแล้วนะคะ 005 นะคะ 00540 เต็มๆ นะคะ แตกสี่ตัวเลยนะคะ เลขไหลของเราก็ซึ่งเอาแค่นับงวดที่มันเข้าเนาะ ใช้มาตั้งแต่วันที่ 5 นะคะ เลขไหลสูตรนี้แอดเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 5 ของต้นเดือนเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นะคะ 11 งวดนะคะ ทุกคน 11 งวดแล้วนะคะ เลขไหล เลขไหลจะเปลี่ยนไหมแอด เปลี่ยน เปลี่ยนแน่นอนค่ะ เลขไหลยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะคะ กลางๆ เดือน หรืออาจจะเดินยาว ถ้าเลขไหลเดินยาวเราก็ไม่เปลี่ยนค่ะ แต่ถ้าเลขไหลแอดสังเกตแล้วเลขไหลไม่โอเค แอดจะเปลี่ยนทันทีนะคะ แต่ว่ามันอาจจะใช้ได้เกือบ 2 เดือนนะคะ เลขไหลแต่ละสูตร แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเดือนต่อเดือนนะคะ ที่แอดเปลี่ยนนะคะ อันนี้ของเดือน 6 นะคะ พอมาเดือน 7 มันใช้ไม่ได้นะคะ 913 ถามว่ามาไหมมันใช้ไม่ได้นะคะ 913 ใช้ไม่ได้ค่ะ เห็นไหมต้องเปลี่ยนมา 504 พอเปลี่ยนมา 504 แล้วก็ปังเนาะแอดมีเลขไหลอยู่ 3 สูตรนะคะ ตอนนี้ตัดออกแล้ว 1 สูตรเหลือ 2 สูตรนะคะกำลังจ่อตูดจะขึ้นมาแทนตำแหน่งแล้วนะคะ ซึ่งถามว่ามันเดินไหมมันกำลังเดินค่ะกำลังเดินเลยนะคะ รอค่ะ รอลุ้นจะเป็นตัวไหนนะคะ เลขไหลตัวใหม่ของเรานะคะ 504 ก็เต็มๆนะคะ รอดูวันจันทร์ยังเป็นตัวเดิมค่ะ วันจันทร์ confirm นะคะ 504 ของแอดยังเป็นตัวเดิมนะคะ ยังไม่เปลี่ยนค่ะ ยังไม่เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าสถิติมันเริ่มใช้วันที่ 5 แต่ว่าสูตรมันยังเดินอยู่นะคะ สูตรมันยังเดินอยู่เราไปต่อค่ะ สูตรยังเดินอยู่ ถ้าสูตรหลุดปุ๊บแอดจะเปลี่ยนให้ทันทีนะคะสำหรับเลขไหลนะคะ มาดูสถิตินะคะ ก็ออกตามสถิติเป๊ะเลยนะคะ ออกตามสถิติเป๊ะเลย 0550 นี่นะคะ 0550 ดีมันไม่ออก 605 056 เนาะนี่นะคะ ทุกคนเห็นนี่เห็นไหมเอาไปดูอย่างนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนเอาไปดูอย่างนี้ได้เลยนี่00540 นะคะนี่ทุกคนเอาไปดูอย่างนี้ได้เลยนะคะ สถิตินี้ใครว่าไม่โอเคนะคะ ไม่ใช่และสถิติปังมากนะคะ สถิติดีมากนะคะ ทุกคนถ้าจะดูสถิติวันจันทร์ก็ต้องรอค่ะ เพราะว่าแอดเขียนต่อให้เรื่อยๆนะคะ เขียนต่อให้เรื่อยๆเป็นแนวทางที่ดีเลยนะคะ ติดตามช่องไว้นะคะ ติดตามช่องไว้แล้วก็ติดตามไว้นะคะ เลขไหลนี่จะเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนยังไงเปลี่ยนแน่นอนนะคะ ก็รอดูนะคะ เพราะว่ามันเป็นของเดือนต่อเดือนนะคะ แต่ถ้ายังไหลอยู่เราก็ไม่ใช้นะคะ มาดูของอาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ปัญญาเต็มๆเลยนะคะ เต็มเต็มเลยนี่04นะคะ ให้ไปที่90เต็มเต็มเลยเน้นๆเลยนะคะ ทุกคนเอาไปใช้ได้เลยนะคะ สูตรเลขไหลไม่หวงไม่ห้ามนะคะ ไม่หวงไม่ห้ามไม่ว่ากันค่ะ ทุกคน เจ้าแม่ตายนะคะ งวดนี้เจ้าแม่ตายแอดแลดเลยนะคะโอ้ขออภัยเด้อสูตรล้านตายค่ะอู้ตายทั้งสองสูตรเลยนะคะ ทุกคนตายทั้งสองสูตรนะคะ ส่วนสูตรดั้งเดิมก็เข้านะคะ สูตรอาจารย์ปัญญาเข้า สูตรดั้งเดิมเข้านะคะ สูตรดั้งเดิมนี่เป็นสูตรในตำนานนะคะนี่นะคะ สูตรนี้ของเรานะคะ หวยก็ออกเบิ้ลหามนะคะ เบิ้ลหามก็เต็มๆนะคะ เบิ้ลหามเรียบร้อยนะคะ หวานเจี๊ยบค่ะ หวานเจี๊ยบเลยนะคะ หวานเจี๊ยบเลยนะคะ ทุกคนบอกลาก05อีกนะคะ ลาก05 05นี่เป็นหวยที่ออกบ่อยนะคะหวยลาวพัฒนาออกแต่05ทุกงวดเลยเฮ้ยหวยพี่บ่ายยังออกแต่05 04เนาะออกบ่อยมากนะคะ04 05นะคะเหลืองวดวันจันทร์ก็จะ41บ่จ้านี่005นะคะ โจร500มานะคะ ก็เข้าไปนะคะ ก็เข้าไปนะคะ3ตัวเราจับได้ไหมนะคะ3ตัวโอ้ยของเพื่อนหลานก็ไม่เข้านะคะ ไม่เข้า ไม่เข้าค่ะ ของเพื่อนหลานไม่เข้านะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เลขแม่ก็ส่งท้ายอย่างสวยงามนะคะ แอดว่าแล้วของเลขแม่จะส่งท้ายนะคะ ชอบส่งท้ายค่ะ เป็นอย่างนี้ตลอดค่ะ เวลาหวยแม่ให้มานะคะ หวยแม่ให้มาจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะคะ ทุกคนดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วย ใครเอาไปวิเคราะห์หวยนี่ ใครวิเคราะห์ดีๆนี่ได้เลยนะคะ แอดให้ดูเนาะ สูตรไหนนี่นะคะ เลขดับเราก็ดับอยู่นะคะ เลขดับเราดับอยู่เนาะ สูตรของหลานนะคะ สูตรของหลานไม่เข้าเลยนะคะ งวดนี้ สูตรเจ้าแม่ตายแอดแลดนะคะ เจ้าแม่ ถือว่าเป็นสถิติเป็นแนวทางที่ดีเลยนะคะ ของหลานไปไม่ได้ค่ะ มีถึง 51 นะคะ มีถึง 15 นะคะ 15 หวยออกไอ้นี่นะคะ มันไปออกหวยฮานอยหมดนะคะ 12 นี่นะคะ โอ้ ถ้ามา 045 อย่างนี้ก็ได้อยู่เนาะ ได้ 45 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ย ไม่ใช่สิ ไม่มี 45 โอ้ เลขอารมณ์ดีเดินค่ะ ตายนะคะ สูตรเจ้าแม่ตาย โอ้ย ขออภัยเลย สูตรเจ้าแม่ โอ้ย ปวดหัว สูตรได้อีกบาดนี้ สูตรแอดบอกค่ะ สูตรแอดเข้า ตัวเด่นเข้านะคะ ตัวเด่นเข้า สูตรใหม่นะคะ สูตรเล่ม เอ้ย สูตรใหม่ว่าซั่น ไหนละสมุดเล่มใหม่นะคะ เข้านะคะ แอดก็ให้ดูนะคะว่า สูตรหลานตายแอดแลดนะคะ เพื่อนหลานก็ไม่เข้านะคะ เพื่อนหลานก็ไม่เข้านี่นะคะ เพื่อนหลาน นี่นะคะ เพื่อนหลานไม่เข้านะคะ เพื่อนหลานไม่เข้าเนาะทุกคนนี่นะคะ เพื่อนหลานไม่เข้าค่ะ ใครไป 01 นี่ดีใจด้วยนะคะ โอ้ 0 มาเนาะ 0 มาแล้วนะคะ 0 มาแล้ว วันศุกร์ส่วนมากมันจะเป็น 0 ค่ะทุกคน แต่เจ้าคือบ่ให้ 0 ซั่น เอา ข่อยก็เฮ็ดตามสูตรข่อยแล้ว หลายสูตรหลายว่าซั่นติ ก็ไปพินิจพิจารณา เอาไปวิเคราะห์ค่ะ เอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ เอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ โอ้ ข่อยลืมเอา 0 ใส่ในตารางบ่เฮ้ย ข่อยลืมเอา 0 ใส่ในตารางบ่เฮ้ย 045 นี่ขาดตารางไม่ได้เลยนะคะ คงต้องจับใส่ตารางแล้วล่ะค่ะ 045 นะคะ แอดเข้าไปแค่เด่น 4 นะคะ เข้าไปแค่เด่น 4 เนาะทุกคนเนาะ เข้าไปเด่น 4 นะคะ ทุกคน หวยออกตัวเดิมตัวเก่านะคะ วันศุกร์นะคะ ออกตัวเดิมตัวเก่าเลยเนาะ ตัวเดิมตัวเก่าเลยนะคะ ก็เข้าไปหลายสูตรหลายอันหลายตัวเลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ กับทุกท่านนะคะ ที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะ แอดดีใจด้วยเด้อ นี่นะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ก็เข้าสูตร 25 คู่นี่เป็นทิศทางหวยที่ดีเลยนะคะ เป็นทิศทางหวยที่ดี เสียดายไม่มี 05 นะคะ ไปไม่ถึง 05 ไม่งั้นได้บนล่างเลยเนาะ ปวดหัว เอาแคปเลยนะคะ เลขไหลนะคะ เลขไหลของทางช่องนะคะ เปลี่ยนไหมเข้ามาดูได้ตลอดนะคะ เปลี่ยนแน่นอนค่ะ เปลี่ยนแน่นอนนะคะ เลขไหลนะคะ เลขไหลเปลี่ยนแน่นอน แอดจะเอาไว้ในชุดสรุปตลอดนะคะ เอาไว้ในชุดสรุปตลอดมาหาดูได้เลยนะคะ ดับนะคะ ดับของเรานะคะ ให้ไปที่ดับ8เนาะ ดับ8ก็ดับอยู่ค่ะ ดับ8ก็ดับอยู่นะคะ ดับ8ดับอยู่นะคะ นี่นะคะ เลขไหลเดือนนี้นะคะ เดือน7น่าจะยิงยาวไปถึงกลางๆเดือนนะคะ เดี๋ยวเลขก็เปลี่ยน เดี๋ยวเลขก็เปลี่ยนค่ะ ทุกคนมันไม่รันยาวขนาดนั้นหรอกนะคะ เพราะถือว่ามันรัน เอ้ย แต่มันก็ยาวขนาด 913 มันยังใช้ยาวมาหลายเดือนเลยเนาะ เอ้า ไม่แน่ 504 เราก็อาจใช้ยาวได้ทุกคน 504 เราอาจใช้ยาวเลยเด้อค่ะ นี่นะคะ ทุกคนดับ8ดับอยู่นะคะ ดับ8ดับอยู่ เอาไปพินิจเอาไปพิจารณา เอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ วันจันทร์หวยจะมาอีหลอบไหนทรงไหนนะคะ นี่นะคะ ดับ8นะคะ แอดยังไม่ลงนะคะ เลขดับ คลิปนี้เป็นคลิปเลขไหล แล้วก็คลิปสรุปว่ามีของใครเข้าบ้างนะคะ เอาใครที่ยังไม่ได้เห็นเลขไหลนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เห็นเลขไหลแคปเลยนะคะ เปลี่ยนแน่นอนค่ะ เปลี่ยนแน่นอนไม่ต้องกลัวนะคะ นี่เลขไหลของทางช่องนะคะ นี่คือสถิติใช้จริงนะคะ ตอนเดือนมิถุนาเราใช้ 913 ค่ะ มิถุนาใช้ 913 แล้วแอดก็กำลังมากังวลว่า 456 นะคะ 456 แล้วก็ 045 นะคะ สรุปเป็นสูตร 045 เดินนะคะ เอ้ย สูตร 504 เดิน 456 ไม่ได้เอามาใช้นะคะ สูตร 456 ไม่ได้เอาออกมาใช้นะคะ ใช้สูตร 504 นี่นะคะ 504 ค่ะ แคปไว้เลยค่ะ ทุกคนแคปไว้เลยของวันจันทร์นะคะ ปล่อยเลขไหลก่อนเลยนะคะ ดูวันต่อวันไปเลยนะคะ แอดจะเปลี่ยนตอนไหนนะคะ แอดจะเปลี่ยนตอนไหน เลขไหลนะคะ ไว้ใจไม่ได้นะคะ เผื่อแอดเปลี่ยนปึบปับนะคะ ทุกคน เอาไปใช้ได้เลยนะคะ ใช้ได้ตลอด แต่จะเข้าต่อไหมนะคะ เราก็ต้องดูนะคะ เพราะว่ามันก็เข้าดีดีๆเนาะ 504 ขึ้นมาดีเถอะเฮ้ย รู้สึกว่าช่วงนี้นางมาดีมากเลยเนาะ 504 เนาะ คือตารางต้องติด 504 ไว้แล้วเฮ้ย งวดหน้าวันจันทร์ โอ้ย ดมยาดมกันค่ะ นี่ 504 โอ้ ถ้าเป็นงวดก่อนนี้ได้เยอะมากเลยนะคะ เสียดายนะคะ งวดนี้ดันมาพะวงนี่แหละค่ะ ว่าแล้วมันสิบ่มา เบิ้ลมาจริงๆนะคะ เบิ้ลหามก็ดีใจด้วยนะคะ เบิ้ลหามมา2งวดติดแล้ว แต่ว่ามันมาเบิ้ลหน้านะคะ บางท่านก็ไม่เคยเล่นเบิ้ลหน้านะคะ นี่คือเบิ้ลเขาเรียกเบิ้ลค่ะ เบิ้ลหน้านะคะ นี่เบิ้ลหน้า มันมีเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังค่ะ ทุกคน เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังนะคะ 005 นะคะ เอาดีใจด้วยค่ะ ดีใจด้วย เอาไปพินิจ เอาไปพิจารณา เอาไปวิเคราะห์กันดูค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ 504 นะคะ 5004 เป็นเลขไหลเลขเดินของทางช่องนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นของอาจารย์ปัญญาเข้าเต็มๆเลยนะคะ 04 นะคะ โอ้ย ถ้าได้ตัวเด่นๆมาก็มาจับใส่ 504 แอดนั่น จบข่าวค่ะ เสียวมาคิดหยังมากมายนะ โอ้ย เสียดายสูตรล้าน ถ้ามีศูนย์เข้าไปกรึบเรียบร้อยเลย สูตรล้านไม่มีศูนย์สักตัวเลยนะคะ ตายแอดแลดว่าสัน เอฟซี เอาสู้กันใหม่ ทุกคนสู้กันใหม่ เราก็ไม่รู้หรอกหวยจะออกอะไรนะคะ ข่อยยังไปสองตารางพุ้น ได้อันนี้ก็ไปจ่ายอันนี้ค่ะทุกคน เกือบรวย ติดเกือบค่ะ ติดเกือบนะคะ ตายนะคะ งวดนี้นะคะ นี่ของอาจารย์ปัญญาเลยนะคะ งวดหน้าก็ว้า สุดยอด ตัวเดิมค่ะ เป็นตัวเดิมเลยนะคะ วันศุกร์ ก็มันออกแต่ 50 กี่งวดแล้วนี่ มันออก 50 กี่งวดแล้วคะทุกคน <laughs> โอ้ย หวยพี่บ่า ปวดหัวค่ะ ข่อยปวดหัว ปวดหัวนำหวย อันนี้ก็เพิ่มเติมไปแล้วนะคะ เดี๋ยวของวันจันทร์เดี๋ยวแอดลงคลิปให้นะคะ เสาร์อาทิตย์ก็เตรียมรับข้อมูลมาดูได้เรื่อยๆเลยนะคะ ใน 50 1 2 3 4 ป้า 05 05 503 งวดติดวันศุกร์เนาะ นี่อีก 50 อีกนะคะ โอ้ย 55 เดี๋ยว อ้าว นี่ไง 55 มันไปออกฮานอยนะคะทุกคน อุ้ย เกือบมันมาลาวพัฒนาได้อีกเนาะ ถ้าฮานอยไม่ดักไว้ก่อนนี่มันไปมาออกลาวพัฒนาแน่ๆเลยนะคะ โอ้ย หวยเนาะ ดูดิ 50 50 50 อันนี้เป็นสถิติเฉพาะวันศุกร์นะคะ วันจันทร์ส่วนวันจันทร์นะคะ ยังไม่ให้ดูค่ะ <laughs> เอาไว้เฮ็ดคลิปซะก่อน เอานี่ละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ หวยพี่บ่าพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอานี่ บ่ต้องซื้อหยังดอก ซื้อแต่ 504 นี่แหละค่ะ เอาวันจันทร์ก็ซื้ออะไรไม่มี 504 ไม่ถืกเด้อ สิว่าซะละบ่ ตัว ซื้อหยัง หวยพี่บ่าเนาะพี่น้อง อู้ หวยอีหยังบุ ไผมักกะจัด ไผขัดกะผ่านค่ะ ตามนี้ละค่ะทุกคน มันออกแต่ตัวเก่าเนาะ เอ้า พวกเจ้าก็ซื้อแต่ 50 51 40 41 ซื้อมันอยู่เท่านี้ล่ะค่ะ บ่ต้องไปซื้อตัวอื่นดอก ท้อแท้นำหวยว่าซั่น เอฟซีว่า จัดไปค่ะทุกคน จัดไปเนาะ นี่นะคะ 456 นะคะ ไอ้สูตรนี้ก็เดินดีเด้ ไอ้สูตรที่ว่าเอาตัวข้างบนมาจับเรียงไปเลยนะคะ เดินดีดีดี เอาค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อนี่ เอาแคปค่ะ เอาเลขดับเราดับอยู่เนาะ ดับ 8 นะคะ ดับ 8 ก็ดับอยู่ อ้าวแคปเด้อ 4504 นี่ค่ะ เอาไปใช้ เห็นที่ไหนก็ไม่ต้องว่ากันค่ะ แบ่งปันกันค่ะ ทุกคน แอดแบ่งปันนะคะ เอานี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อน เบิ้ลหามข่อยหวานเจี๊ยบ โอ้ เอาไปจ่ายสูตรหลานค่ะ ใต้สูตรหลานค่ะ แอดก็ใต้สูตรหลานนะ <laughs> เสียดีดีค่ะ ที่ถูกนะคะ ถูก ของแท้วะที บ่ออกยังบ่ออกแต่ 504 เนี่ย เอาให้เพิ่นแคปอีกเนี่ย ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ เอาแคปไว้ค่ะทุกคน เลขไหลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ